เจอกันอีกแล้วนะครับกับทางช่องของเรานะฮะชื่อช่องยอดชายดีพลงามช่องนี้จะเป็นช่องที่ขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะครับลูกค้าจะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองรุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้นะครับขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริงขนาดวัดจริงเอวก็สามสิบสองเช่นกันนะครับตรงกับป้ายนะครับตัวนี้ เอวสามสิบสองยาวทั้งตัวเนี่ยสี่สิบปลายขาเจ็ดนิ้วนะฮะปลายขาเจ็ดนิ้ว กางเกงตัวนี้ป้ายแคร์โดนตัดนะครับลูกค้าป้ายแคร์โดนตัดถ้าตรงไซส์ท่านไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะฮะ สีสวยเสมอตัวครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะออกเห็นลายเส้นได้นะฮะตลอดแนวนะครับสวยๆคลาสสิกแบบเซอร์ๆกลางเก่ากลางใหม่นะฮะกางเกงตัวนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้าขอบคุณครับ อ่าแล้วก็ครับผมก็เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับ งานปลายขาอะไรอย่างนี้นะครับเป็นงานปลายขาเดิมๆนะฮะลูกค้าแล้วก็ ปลายขาแค่ เจ็ดนิ้วนะฮะกางเกงตัวนี้เอวสามสิบสองปลายขาเจ็ดนิ้วนะฮะเหมาะนะฮะ จะเป็นรูปทรงผสมยุคใหม่ๆนะฮะกางเกงตัวนี้สีสวยเสมอตัวทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับทางร้านของเรานะครับจะขายแค่กางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งรุ่นเดียวเท่านั้น ไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับเลยนะครับที่ร้านเรานะฮะ ขายแค่รุ่นเดียวนะครับลูกค้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็พิมพ์ชื่อช่องเข้ามานะครับชื่อช่องยอดชายดีพลงามครับตามที่แจ้งไปนะฮะ พิมพ์ชื่อช่องเข้ามาแล้วก็จิ้มไปที่วิดีโอนะครับพอเราจิ้มไปที่วิดีโอเนี่ยวิดีโอทุกคลิปของช่องนะฮะก็จะขึ้นทั้งหมดนะครับลูกค้าก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับว่ากางเกงลูกค้าที่ต้องการดูนะครับอยู่อยู่คลิปที่เท่าไหร่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามากับทางแอดมินได้ว่ายังอยู่ไหมนะครับตัวที่ลูกค้าต้องการดูนะฮะหรือว่าขายไปแล้วนะครับก็ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูได้ครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้านะฮะ ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับส่งของทุกวันนะฮะยกเว้นวันหยุดราชการอาจจะส่งของวันถัดไปแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะฮะทางร้านเราก็ส่งของทุกวันนะฮะเสาร์อาทิตย์ก็ส่งของได้ตลอดนะฮะก็ลองสอบถามมาดูนะฮะอาจจะมีเป็นบางอาทิตย์อาจจะติดธุระบ้างก็อาจจะนัดลูกค้าส่งของเป็นวันจันทร์หรือวันถัดไปนั่นเองนะฮะหรือวันหยุดราชการต่างๆก็เช่นกันนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ ทางร้านเราจะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งรุ่นเดียวเท่าเท่านั้นแล้วก็จะเป็นเกรดสภาพดีๆขึ้นไปทั้งเท่านั้นนะที่ร้านของเรานะครับ กางเกงตัวนี้ป้ายแคร์โดนตัดแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการทราบว่ามาจากประเทศอะไรก็สามารถติดต่อมาทางแอดมินเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาที่อยู่ของกางเกงตัวนี้ให้นะครับเพราะว่า เราสามารถ search หาข้อมูลได้จากทางเลขกระดุมนะฮะถ้าไม่มีป้ายแคร์นะฮะป้ายเลขกระดุมเนี่ยคือจะเป็นเลขรหัสสถานที่ผลิตเป็นเลขที่แทนรหัสสถานที่ผลิตว่ามาจากประเทศไหนเมืองอะไรนะครับจะอยู่ที่เลขกระดุมนะฮะ ความหมายของเลขกระดุมก็คือว่าเป็นเลขรหัสสถานที่ผลิตของประเทศนั้นๆนั่นเองนะครับของโรงงานนั้นๆมากกว่าครับอย่างประเทศนี้เขามีโรงงานผลิตรีวายอยู่ที่สองแห่งอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเลขหลังเลขหลังกระดุมเนี่ยครับเป็นรหัสของเขานะครับก็จะประมาณนี้ฮะถ้าในกรณีป้ายแคร์โดนตัดนะฮะแต่ป้ายประเก็นนะครับป้ายประเก็นป้าย red tag อยู่ครบนะฮะเนี่ยอยู่ครบทุกอย่างนะฮะตัวนี้สวยๆเข้มๆสวยเสมอตัวสวยแบบคลาสสิกนะฮะ ผมทวนให้อีกทีนะฮะขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสอง ยาวทั้งตัว สี่สิบ ปลายขา เจ็ด นิ้ว ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ